โหแล้วชนะสองรอบติดชิวๆนะพี่
ก็ สวัสดีทุกคนที่ไม่ได้ลงคลิปมานานตอนนี้แล้วก็
แม่งยอมแพ้ไม่มันเดี๋ยวโอ้ยเฮียบอลเฮีย โอ้ยเย็นสบาย โทรศัพท์กู
ตอนนี้ก็ติดอยู่ในศาลาในระหว่างโรงเรียนนะหลุมหลบภัย
ใครตีป้อมวะ
ไอ้เหี้ย
อ๋อบังเกอร์บังเกอร์นี่เราคิดไหม
อันนี้กำลังหลบหลบฝนอยู่
ไปเข้าห้องหาไหม
เข้าลงไปแล้วก็เปลี่ยนยิ่งกว่าเดิม
ฝนตกนะ
บังเกอร์ บังเกอร์
ฝนตกนะ
ไอพี่แทงแทงว่า
ก็ขอโทษจริงๆที่ไม่ได้ลงคลิปนาน
ลูกปลาหมึกลูกปลาหมึก
นะฮะ เอ้ยรู้สึกว่าจะมีคนเหงาอยู่อ่ะคนเนี้ย
มันคือเงา มันคือเงา
ก็เล่นไมครับต่อดีกว่าไอ้เหี้ย
มันคือความจริง
เจ็บเพียง
เออปี command block มาใช่ไหมไมครับ
เจ็บปวดทรมาน
อะไร command block อ่ะ
อ๋อไอ้เวอร์ชันใหม่อ่ะ
นะ command block
เฮ้ยเฮ้ยหืนแล้ว
ไม่รู้เว้ย
ไม่มาแล้ว
เล่นเวอร์ชันเดิมอยู่เนี่ย
เป็นไอ้นี่ป่ะ
ก็
ไอ้บล็อกที่มันแบบ
ช่วงนี้ก็มีคนเด็กติดเกมเยอะเล่นไมน์คราฟเนี่ย
คำสั่งเออนั่นแหละ
แต่กูยังไม่ได้โหลดเลย
อ่าผม
ไม่เอามาเสนอบ้านผมแบบ
ยังไม่บอก
ตอนนี้
ยังไม่เสร็จ
เลย
ก็เล่นเกมอะไรวะเนี่ย
เลยเยี่ยมกลับบ้านดีกว่า
ยาก
เซเว่นไนครับ
กลับเมืองหลวงอ่ะ
มึงจะทำอะไร
ตอนนี้อยู่ใน channel อะไรแล้วเป็นลูกทีมอะลูกทีมไม่บอกอะไปสืบเอาเอง
อาโบเกมเมอร์ครับอาโบเกมเมอร์
นี่เชื่อกูไปอัปเดต
สามารถติดตาม
อ่า
ยังไม่ได้อัพเว้ย
ได้
เล่นเล่นไหม
อัพเลย กูไม่อยากถามกูกูจะไปไหน
เล่นทำกลางสายฝนซึ่งฝนก็เป็นชื่อแม่คนหนึ่งนะครับ
เออ เหมือนในคอมอะ
ช่วยด้วยก่อนนะกลับบ้านไม่เจอ
เคยเล่นในคอม
เนี่ย
ชื่อแม่ของคนคนนี้นะคนชื่อฝนนะครับสามารถ
ไม่เคยใช้คอมมันหรอ
สวัสดีครับ
คอมเมนต์ว่าฝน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 กันได้เลยนะครับ
ไปคน
โอ้ยป่วยป่วยป่วยช่วยด้วยด้วย
เอาบ่อยบ่อยบ่อยเดี๋ยวถวยถวยถวย
เนี่ย เนี่ยพูดเนี่ย ฝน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 
ป่วยมันเหงาอ่ะ
พอจบจบจบการรีวิวเท่านี้บ๊ายบาย
มึงรีวิวอะไรของมึงเนี่ย
นี่
รีวิวโรงเรียน โอ้เนี่ยเออยังไม่
มึงรีวิวฝน
ยังไม่ได้ถ่ายโรงเรียนเลยนี่ฮะโรงเรียนนะ
นี่ฮะโรงเรียนฮะนี่ครับโรงเรียนที่เขาเรียนกันตรงนี้ฮะนี่ห้องเรียนเลย
อ่ะผู้บอยบอย
นี่ห้องเรียนเราไม่ต้องติดแอร์แอร์ธรรมชาติ
เย็นอยู่แล้วนะ
ใช่ฮะเย็นเย็นเย็น
ใช่โน่นนี่โอ๊ตคัสซังเองไปละฮะอะไรนะ
อาจารย์ก็เดินตักฝนกัน
เย้ตั้ง
ก็ขอจบการรีวิวกันหน้าน้อง
รางรถไฟ
ไป
รางรถไฟ
ไม้นะครับ
เลย
รางรถไฟ
กลับบ้าน